ต่อไปนะครับจะเป็นภาพกราฟิกจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยคำนวณปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยการพยากรณ์เริ่มตั้งแต่วันนี้ 3 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 6 เมษายน 2564 นะครับ โดยในวันนี้ 3 เมษายน 2564 ในช่วงบ่ายนะครับ พายุฤดูร้อนจะเพิ่มขึ้น ทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานก่อน ภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในลำดับถัดไป โดยโอกาสของการเกิดฝนมากที่สุดนะครับ จะเน้นในช่วงวันที่ 4-5 เมษายน 2564 เนื่องจากนะครับมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นแบบรุนแรง สืบเนื่องมาจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดสะสมไว้เดิมอยู่แล้ว และในขณะที่วันที่ 4-5 เมษายน 2564 ยังจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับจึงต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ในบางพื้นที่อาจจะมีความรุนแรง และจะมีฝนตกหนักได้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางทางตอนบน ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด โดยล่าสุดนะครับวันนี้เวลา 11 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย เป็นฉบับที่ 8 มีผลกระทบในวันนี้ 3 เมษายน ถึง 6 เมษายน 2564 เนื้อหาใจความของประกาศนะครับ ในช่วงวันที่ 3-6 เมษายน 2564 ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จะเริ่มมีผลกระทบในวันนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกก่อน ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ตอนบน จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า ในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนไว้ด้วย สำหรับเกษตรกร ขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบดังนี้ ในวันนี้ 3 เมษายน 2564 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคาม ส่วนภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี ส่วนภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน 4-5 เมษายน 2564 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนวันที่ 6 เมษายน 2564 ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมา ส่วนภาคกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ และบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับในขณะนี้ และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ในวันนี้ 3 เมษายน 2564 ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางทางตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอย่างต่อเนื่องติดต่อกันนานหลายวัน อันหนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันทางตอนบนทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันมีกำลังแรง โดยทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า 3 เมตร จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วย ส่วนชาวเรือเรือใหญ่เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วัน จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผม ประกาศณวันที่ 3 เมษายน 2564 เวลา 11 นาฬิกา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ